วัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับคือผม T.Monster Tvคุงวันนี้จะมารีวิวริวงะนะครับผม อ่าก็มีน้องขอริวงะมาก่อนก็ทำริวงะก่อนนะครับตอนแรกจะทำตัวไกลคือตัวแรกเนาะก็มีคนขอริวงะก่อนก็ทำตามที่คนขอก่อนนะว่าให้รีวิวตัวไหนก่อนก็จะทำริวคีก่อนเหมือนเดิมนะครับ ใครขอ ใครจะขอก็ขอโลกริวคีนะผมก็จะทำตามนั้นก่อนนะครับนะโอเคเหมือนเดิมนะครับคือไม่ใส่เกียร์แล้วก็ไม่ใส่ฉายาอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็อ่าเดี๋ยวมี test ใส่เกียร์นะแต่ว่าเป็นเกียร์ของเซอร์ไวนะครับไม่ใช่เกียร์ของมันเองนะ นะครับ มาโอเคนะครับมาเรามาเริ่มดูที่ damage ตีปกติกันก่อนนะ ตีปกติโอ้แค่ตีปกตินะ นี่ไม่ใส่เกียร์นะครับตีเป็นรอยแล้วนะคือแบบแรงมากเลยนะสำหรับริวงานะครับผม อ่าก็ damage ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับแค่ตีปกตินี่นะโอเคต่อไปลองตีหนักดูนะฮะ ตีหนักถ้าเกิดทุกฮิตก็หกร้อยเก้าสิบห้าใช่ไหม อ่าหกร้อยเก้าสิบห้านะครับคือแรงใช้ได้นะครับนะ นะอ่าเมื่อเราตีติดเอ่อตีโดนก็จะฟื้น mana ด้วยนะเห็นไหม mana ที่ใช้ไปอ่ะเห็นไหมครับ คือแบบเอ่อตีที่ขวาแบบไม่เสีย mana ด้วยนะคือแบบ mana ถ้าเกิดเราตีโดนนะครับนะก็คือดีดีพอสมควรนะสำหรับริวงานนะครับ โอเคเริ่มที่ skill E นะ อ่า skill แค่ skill E ก็ขึ้นเป็นหกโอหกหกหกพันพันหกแล้วคือแบบแรงมากเลยอะนะอีกรอบหนึ่ง เป็นการอ่ะ ไรเรียกหัวมังกรแล้วก็พ่นพ่นอ่าเรียกว่าเรียกว่าเพลิงมังกรใส่ศัตรู แบบนี้นะครับอ่าประมาณนี้ พันหกนะคือแบบแรงมากเลยนะขนาดไม่ใส่เกียร์ริวงะเนี่ยคือแบบแรงไม่รู้จะแรงไปไหนนะ น่าจะโดน buff มานะก็เลยแรงนะครับนะใครจะทำริวงะก็ทำได้นะคือแบบเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีได้เหมือนกันนะโอเค ที่ขวามีแบบเปลี่ยนไหมเราดูนะ คือแบบเป็นตัวซีรีส์ช่วงแรกๆเนาะก็คือแบบไม่ค่อยมี combo เลยเท่าไหร่นะอ่าโอเคเราลอง skill R ดู เป็นการควง เรียกว่าควงดาบแล้วกันนะ damage เท่าไหร่ลืมดู <laughs> นะครับ อ่า damage ประมาณห้าร้อยคือผมคิดว่ามันเบามากเลย <laughs> เบาเบากว่า E เยอะนะครับสำหรับ skill R อ่าห้าร้อยสิบห้านะเบานะครับนะเดี๋ยวขอค่าก่อน โอเค damage แรงจนมอนตายเร็วอ่ะคิดขนาดนี้ไม่ใส่เกียร์นะ โอเคเดี๋ยวเราลอง skill C ดูบ้างนะ เป็นการเรียกมังกรแล้วพ่นเพลิงสีดำไปข้างหน้าแล้วเราก็จะมีเกราะเป็นอมตะด้วยนะ เดี๋ยวลองใหม่ อ่ะลองอีกรอบนะครับ เห็นไหมเราเราเราจะเป็นอมตะด้วยนะติดบล็อกเห็นไหมฮะ ก็เป็น skill แบบกันตายได้นะสำหรับ skill C นะถือว่าดีมากแถม skill C นี่ดูดเลือดด้วยใช่ไหมน่าดูดเลือดนะครับผมจำไม่ผิดเห็นไหมอ่าขึ้นสำหรับ อ่าไซรักเดคูล่าหรือว่าเคี้ยวขึ้นมาแสดงว่าดูดเลือดนะครับนะ โอเคต่อมาจะเป็น skill ulti บ้างเขา <laughs> bug อ่าก็มาพันเจ็ดเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่นะคือแบบผมยังไม่ชิน ulti ยังไม่ค่อยไม่ค่อย ulti มากกว่านะก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนเพราะว่ามัน buff มาใหม่นะครับ อ่าลองใหม่ ก็ประมาณพันเจ็ดนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่เพราะว่าคือเหมือนมันจะสั้นด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองใกล้ๆเลยมันจะโดนเท่าไหร่ เอาใหม่นะเพราะว่า skill ulti มันสั้นมากเลย ตรงนี้แล้วกัน ก็เท่าเดิมนะพันเจ็ดก็แรงใช้ได้นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวผมลอง ลองแบบอ่าจะลอง survive ดีไหมเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมลอง survive เลยแล้วกันนะแบบไม่ใส่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวลองแบบไม่ใส่ก่อนนะครับ อ่าตัวนี้เลยก็ได้แล้วกัน อ่านี่เป็นริวงา survive นะครับผมนะเดี๋ยวลอง ตีปกติ ขึ้นมาสองร้อยนะก็แรงแรงขึ้นนิดนึงนะสำหรับอ่าตอนตอนเป็น survive แล้วนะขอเก็บ mana ก่อน โอเคเดี๋ยวลอง skill E นะฮะแรงเท่าไหร่ <laughs> เอออาจจะไม่โดนนะเพราะว่ามันวับเหมือนมัน warp กลับหลังเอาใหม่นะ ประมาณพันสองนะโอ้คือแรงมากเลยนะริวงา survive นะครับ โอเคเดี๋ยวลอง skill R กันบ้างฮะเออลองคลิกขวาลืมคลิกขวานะคลิกขวาเท่าไหร่ คลิกขวาสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยสี่ สี่ร้อยสี่นะฮะเหมือนการอ่ะพ่นเพลิงมังกรไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้หรือว่าฟันวะ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวมาลองอ่า skill R กันต่อ ประมาณแปดร้อยหรือมันไม่ค่อยโดนวะมันเหมือนแบบพ่นเพลิงมังกรเหมือนกันอะเดี๋ยวลองใหม่ ไม่แปดร้อยครับสองพันนะ <laughs> สองพันสี่นะคือแรงใช้ได้นะครับสำหรับ survive เนี่ยนะฮะโอเคต่อไปลอง skill C ดู เป็นการเรียกมังกรออกมาแล้วพ่นเพลิงไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะ เหมือนมันจะ heal ด้วยนะแต่ heal ผมว่าผมผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ skill C อ่ะ เหมือนโอจาเลยคือแบบมันใช้ skill อื่นไม่ได้นะก็เลยแบบไม่ค่อยแนะนำไม่ใช้เท่าไหร่นะ skill C อ่ะนะถึงมันจะ heal แต่มัน heal ช้ามากเลยนะ ประมาณนี้นะครับ damage ก็ถ้าเกิดโดนทุกฮิตก็น่าจะเกือบ สี่พัน นะอ่าเกือบ สี่พัน นะครับนะ ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวแปลง survive ใหม่นะครับเดี๋ยวลอง ulti กันเลย อ่ะขอ ulti เลยนะ ulti นี่มันต้องจับมอนนะหรือไม่จับก็ได้นะถ้าเกิดไม่จับมันจะเป็นระเบิดนะแต่ถ้าจับมันก็จะเป็นประมาณนี้ ยังไม่ทันอะไรแม่งมอนตายแล้วคือแบบโอ้โหแรงเกินเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอเก็บมานาก่อนโอเค เดี๋ยวลอง ulti ใหม่นะครับผมโอเคเก็บมานาไว้ก่อน บล็อกใช่ไหมเดี๋ยวลอง ulti ใหม่นะฮะ ถ้าผมจะไม่เห็นมันจับมอนนะแต่มันจับยากนิดนึงนะ ulti อ๋อเดี๋ยวลองใหม่นะผมลืมดู damage เท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวลอง ulti เลยแล้วกันนะครับ damage เท่าไหร่ ประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราลองใส่เข็มขัดเลยนะผมจะใช้เข็มขัด เอ่อริวงะเซอร์ไวนะครับเพราะว่าเป็นเข็มขัดที่แรงที่สุดของมันละนะถ้าเกิดธรรมดาจะบวก all stat สิบห้านะแต่ถ้าเป็นริวริวงะเซอร์ไวจะบวก all stat ยี่สิบนะครับแล้วก็ skill แรงขึ้นด้วย แล้วเวลาเราใช้ร่างปกติอ่ะมันจะมีโอกาสเรียกมังกรช่วยโจมตีด้วยนะเดี๋ยวตีดูนะ เนี่ยเห็นไหมฮะเรียกมังกรออกมาแบบนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้ เอฟเฟกต์ของเข็มขัดนะครับนะ ทำไม ดาบหาย ดาบเอาดาบมาละนะฮะนี่นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกต์ช่วยโจมตีด้วย อ่าเดี๋ยวรอลองตี ตีครั้งละครั้งหนึ่งอ่าประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยขึ้นแรงแรงขึ้นนะฮะ แรงขึ้นกว่าเซอร์ไวแบบไม่ใส่เข็มขัดเนาะโอเคต่อไปลองคลิกขวา สองพัน เลยนะให้มีเข็มขัดนะเออผมลืมบอกว่าเข็มขัดบวกหกนะครับคือตอนนั้นติดเล่นริวงะคือบวกไปหกเลยนะฮะน่าอ่าเดี๋ยวผมไปรีวิวตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามัน skill จับเหมือนจะมีแค่ ulti นะตรงนี้มันเสียเวลามอนด้วยอ่ะรีวิวตรงนี้นะ ตัว test มอนนะครับมาโอเค skill E อ่า damage เสริมก็ สี่พัน แต่กี้ ห้าพัน เลยนะคือแบบมันมี damage เสริมนิดนึงฮะมีเข็มขัดนะครับนะอันนี้นะโอเคเดี๋ยวลอง skill R ต่อนะ <laughs> ขึ้นมา ห้าพัน เลยนะคือแบบแรงขึ้นเยอะมากเลยนะครับจากห้าร้อยใช่ไหมผมจะไม่ผิด เอาใหม่ อ่า อ้าวมีมังกรเสริมอีกโอ้โหขึ้นไป หกพัน เลยอ่าถึงเจ็ดไหม อ่า เจ็ดพัน แล้วนะฮะแปดไหม แปดแล้วนะครับ เกือบหมื่น <laughs> ประมาณ แปดพัน นะเกิดมี skill เสริมแล้ว skill R นี่คือแบบแรงขึ้นมาก อ่าเมื่อเราใส่เข็มขัดอะมันก็จะมีวงกลมตรงนี้มาช่วยทำ damage เนาะ ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมวงกลมเห็นไหมวงกลมตรงนี้ช่วยทำ damage ด้วยนะครับ โอเคต่อไปลอง skill C ดูนะ อ่า skill C เป็น skill แล้วพ่นมังกรพ่นพิษเอ่อพ่น เพลิงมังกรเออไม่ใช่พ่นพิษดิ อ่ามันโดนสองตัว damage ก็เลยขึ้น สองพัน เดี๋ยวใหม่เดี๋ยวใหม่หามุมก่อนเอาประมาณมุมนี้นะ อ่าประมาณพันพันหกก็ถือว่าไม่ค่อยแรงนะแต่ว่า skill C อ่ะอ่าร่างปกติเอาไว้แบบอ่าบล็อกนะฮะบล็อกกันตายนะสำหรับ skill C นะครับ ก็ประมาณนี้พันหกนะครับโอเคลอง ulti เลยนะ มันโดนสองตัวเลย <laughs> หกหกพันอ่าหารครึ่งก็น่าจะสามพันกว่านะเดี๋ยวผมจะลองแบบไม่ให้โดนตัวข้างๆด้วย อ่ะ มันก็ยังโดนอยู่ดีคือแบบวงกว้างอยู่นะ อ่าตรงนี้เลยแล้วกันอาจจะไม่โดนนะลองใหม่ลองใหม่ ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับโอ้โหก็แรงใช้ได้นะ ulti นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองเป็น survive กันเลยนะครับนะ อ่ะ <laughs> mana ไม่พอรี mana แป๊บ อ่า survive นะตีปกตินะครับผม หก หกร้อยหกหกร้อยคือแบบแรงขึ้นกว่าร่างอ่าปกตินิดนึงนะครับก็มีเข็มขัดนะเนาะโอเคต่อไปลองคลิกขวาดู พันสามนะฮะก็ประมาณนี้อ่าต่อไปลอง skill E เลยแล้วกัน โอ้โห สามพันใช่ไหมสามพันผมเห็นสามพันเดี๋ยวลองแบบไปใกล้ๆถ้าเกิดใกล้ๆมันจะโดน damage เข้าตัวข้างๆด้วย อ่าประมาณ สองพันหกร้อย นะครับลองขยับอีกนิดนึงเดิน damage ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ อ่าอันนี้ skill R กดผิด skill E ก็ประมาณ สามพัน นะครับอ๋อก็แรงใช้ได้นะครับโอเคลอง skill R ดู <laughs> ไม่โดน damage ไม่ขึ้นแสดงว่าไม่โดนนะปิดแชทก่อน เก้าพัน เลยนะ skill R คือแรงมากเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่น่าจะไปโดนตัวข้างๆนะ เก้าพัน นะครับ เก้าพันสี่สิบ โอ้โหคือแรงมากเกือบหมื่นนะฮะ โอเคต่อไปเราลอง skill C ดู มันโดนตัวข้างๆด้วย แต่มังกรพ่นพิษเร็วขึ้นเออพ่น ไม่ <laughs> ใช่พิษดิที่ต้องเรียกว่าแบบเพลิงมังกรเร็วขึ้นด้วยเดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวลองใหม่แต่กี้มันโดนตัวข้างๆด้วยนะฮะ มันจะมี damage เสริมด้วยเห็นไหมเป็นแบบ ไฟเปลวไฟสี สีแบบเรียกว่าอะไร เปลวเพลิงสุริยันของซาสึเกะนะ นะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่นะครับเดี๋ยวไม่พยายามไม่โดนตัวข้างๆอ่าเห็นไหมมีเอฟเฟกต์เสริมนะ จริงๆมันขึ้นหมื่นอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามีเข็มขัดเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามอยู่ใกล้ๆแล้วกันนะ อาจจะไม่โดนมันโดนตัวข้างๆวะ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่า damage ตัวข้างๆนิดนึง เกือบสองหมื่นครับคือแบบแรงใช้ได้เนาะโอเคลอง ulti เลยแล้วกันนะดู damage เก้าพันนะก็เกือบหมื่นนะก็แสดงว่ามันแรงขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวผมลองใส่เซตดูด้วยเลยแล้วกันนะ อ่าเซตนี้ผมจะลองแค่แบบร่าง ulti เนาะอ่าร่างเซอร์ไวนะนี่นะฮะเซตของมันก็ถ้าเป็นเซตสำหรับ คนหาของมันจะเป็นเซตที่สามารถหาได้ในเกมเนาะถ้าถ้าเกิดผมจัดเซตให้อะนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองเป็นแบบเซตดูบ้างนะครับนะ ใช้เฉพาะร่างเซอร์ไวนะ อ่าขึ้นมาหลักพันเลยคือแบบถ้าใส่เซตนี่คือแรงขึ้นเยอะนะครับ อ่าต่อไปเราลองคลิกขวาดู สามพันนะฮะประมาณนี้นะครับ skill E <laughs> มันโดนตัวข้างๆด้วยก็เลยก็เลยแบบนะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ ประมาณ สี่พัน นะนะครับโอเคเดี๋ยวลอง skill R ดู หมื่นสี่นะฮะ ถ้าเกิดใส่เป็นเซตนี้มันบวก all stat ข้างบนด้วยเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช่ไหม เออน่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะโอเคต่อไป skill อ่าลอง skill C ดู เอฟเฟกไม่ติด <laughs> เอฟเฟกต์เข็มขัดไม่ติดนะก็เลยแบบไม่ค่อยแรงอ่ะคือ คือแบบมีถ้าใส่เซตนี่คือ damage แรงมากเลยนะครับอ่าประมาณนี้ สองหมื่นแปดนะฮะคือเอฟเฟกต์เข็มขัดมันไม่ติดนะ อ่ะ อ่ะไม่ติดละนะ <laughs> delay นิดนึง ถึงสามหมื่นไหมถึงอยู่นะสามหมื่นนะโดนข้างๆด้วย <laughs> ก็เลยถึงนะครับโอเคต่อไปลอง ulti ดูบ้างนะ ประมาณอ่าหมื่นสี่นะประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับรีวิวง่ายนะผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครหามาแบบช่วงเริ่มต้นมาเล่นแบบฟาร์มหาของก็ใช้ได้นะเพราะว่า damage แค่แบบไม่ใส่ของนี่คือแรงมากเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดสลับใส่ไปเซตก็เซตประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิด แบบยังหาเข็มขัดเซอร์ไวไม่ได้ก็ใช้เข็มขัดธรรมดาไปก่อนได้นะครับอันนี้นะธรรมดานะครับนะก็แรงใช้ได้นะบวกออสเตสิบห้าเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye จ้า see you ครับผม